โซเชียลไม่อยากจะเชื่อค่ะ ลิซ่า แบล็คพิงค์ยอมใจนิสัยแท้จริง สื่อทางสื่อนั้นได้เผยรายงานถึงไอดอลสาวลิซ่า แบล็คพิงค์ด้วยความชื่นชมหลังลิซ่ายังคงเดินทางกลับบ้านเกิดอย่างประเทศไทยด้วยสายการบินราคาประหยัด สื่อดังรายงานว่าลิซ่านั้นเพิ่งใช้เวลาว่างในการเดินทางแบบเช้าเย็นกลับกับเพื่อนๆ เนื่องจากเป็นการเดินทางระยะสั้นเธอจึงแต่งตัวสบายๆ แต่ด้วยความนิยมทั่วโลกอันยิ่งใหญ่ของเธอทำให้เธอนั้นได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากคนในท้องถิ่น ลิซ่าได้ใช้สายการบินราคาประหยัดเพื่อเดินทางกลับประเทศไทย แทนที่จะเลือกที่นั่งชั้นธุรกิจ เธอยืนเข้าแถวสำหรับกระบวนการเช็คอินปกติเหมือนคนอื่นๆ ก่อนขึ้นเครื่องบิน ลิซ่าและเพื่อนๆยังได้ลิ้มรสอาหารท้องถิ่นอีกด้วย แม้จะเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าไอดอลสาวมีรายได้หลากหลายพันล้านในเวลาหลายปี ในวงการบันเทิงแต่ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน และมัธยัสถ์ของสาวคนนี้ เธอก็ได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมากค่ะ พวกเขานั้นได้สร้างปฏิกิริยาเชิงบวก เช่น ลิซ่าน่าทึ่ง แม้ว่าเธอนั้นจะมีชื่อเสียง แต่ด้วยมิตรภาพของเธอกับเพื่อนๆ เธอก็ยังคงเหมือนเดิม และแม้ในชุดลำลอง ลิซ่าก็โดดเด่น ในขณะเดียวกันลิซ่าและสมาชิกวง แบล็คพิงค์ ก็ฉลองครบรอบ เจ็ด ปีของวงในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีข่าวการต่อสัญญากับทางต้นสังกัดออกมา ท่ามกลางกระแสข่าวความรักที่โรแมนติกกับมหาเศรษฐีหนุ่มเฟเดริก อาร์โนล หลังจากที่พวกเขาถูกพบเห็นร่วมกันในปารีสฝรั่งเศสเมื่อต้นปีนี้ แม้จะมีข่าวลือเรื่องการออกเดทแต่อย่างต่อเนื่อง ทาง วาย จี Entertainment Agency ของลิซ่าก็ยังไม่ได้ออกมายืนยันหรือปฏิเสธความสัมพันธ์นี้อย่างไรก็ตาม เนื่องจากลิซ่าและเฟเดริก อาร์โนลถูกพบเห็นร่วมกันในที่สาธารณะหลายครั้ง หลายคนจึงถือว่าเป็นข่าวลือเรื่องการออกเดทนั้นเป็นความจริงค่ะ